ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 135 ร่วมฟัง
ต่อหน้าผู้ที่ถือครองพลังระดับนี้ พวกเราเป็นดังธุลี กวนหยางหลานข้าเจ้ารู้หรือไม่ พวกที่ได้เศษเสี้ยวแห่งความเป็นเทพนี้ พวกมันสามารถมีอายุถึงหมื่นปี หากแต่ดูพวกเราสิ ชีวิตนี้ช่างน้อยนิด เมื่อเป็นแบบนี้ กวนหยางหลานข้า ไยเจ้ายังยึดติดกับเพียงอิสตรีเพียงหนึ่ง การมีนาง เจ้าอาจจะเสพสุขได้เสีย100 ปี หากแต่สตรีสามัญอย่างไรก็อายุขัยจำกัด ร่างก็แก่ชราง่าย หลานข้าจงขบคิด
กวนเชาเหยที่มีใบหน้าแก่ชราที่คล้ายมีเมตตาในช่วงเที่ยงวัน บัดนี้มีหน้าตาดุจปีศาจร้ายแห่งความโลภ มันปรารถนาชีวิตที่ยืนยาว นั่นเพราะตอนนี้มันมาใกล้ถึงขีดจำกัดแห่งความเป็นมนุษย์ของมันแล้ว มันรู้ตัวดีว่าไม่ว่าจะดื่มกินของวิเศษเพียงไหนในโลกหล้านี้ ชีวิตของมันก็ถึงจำกัดไว้ที่ 350 ไม่เกิน 500 ปีเท่านั้น ไอ้แก่นี่มันรักตัวกลัวตายยิ่ง และเพราะแบบนั้นมันจึงเลือกที่จะเสี่ยง เสี่ยงทำงานให้กับผู้อื่นเพื่อแสวงหาพลัง
กวนหยางหลานข้า พวกเราจำเป็นต้องทำตามแผน หากปู่เจ้าได้เศษวิชาระดับตำนานนั่นมาได้ ปู่ของเจ้าซึ่งได้รับคำสัญญาจากสี่ตระกูลใหญ่ พวกมันจะมอบโอกาสให้พวกเราปู่หลานได้ไปสู่โลกที่เหนือกว่า และได้รับเศษเสี้ยวแห่งความเป็นเทพ หากแต่ไม่สำเร็จปู่ก็ได้วางแผนการไว้แล้ว ตั้งแต่เมื่อ12 ปีก่อน
มันคืออะไรหรือท่านปู่ กวนหยางทำสีหน้าสับสน
เจ้าคิดว่าเพราะเหตุใด จึงมีผู้คนพบเห็นนางหนูอีเฟยเมื่อ12 ปีก่อนเล่า <laughs> มันเป็นเพราะข้าอยากให้เหล่าสีตระกูลใหญ่นั้นรับรู้ ข้าปรารถนาจะได้รับเศษเสี้ยวแห่งความเป็นเทพมานานปี ข้าย่อมเป็นดังข้าทาสของพวกมัน หากแต่การได้รับเศษตำราเคล็ดวิชาระดับตำนานของอาณาจักรเก้ามังกร มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดังนั้นข้าจึงอยู่ที่นี่มานานนับ10 ปี วางแผนมากมายจนตอนนี้ใกล้สำเร็จ หากแต่ข้าก็ไม่ได้ไว้ใจสีตระกูลใหญ่ ข้าจำเป็นต้องมีทางเลือกอื่นเพิ่ม เช่นนั้น เมื่อข้าได้เห็นอี้เฟยตั้งแต่นางยังเด็ก ข้าก็รู้ได้ทันทีว่า นางจะเป็นเบี้ยรับตัวนั้นให้ข้าได้แน่
กวนเชาเหยเอามือลูบเคราพร้อมยิ้มด้วยสีหน้าอันวิปลาส มันช่างชั่วร้ายยิ่ง แม้แต่เด็กหญิงในวัยเยาว์ก็ยังถูกมันคิดใช้งานเสียแล้ว
ตอนนั้นข้าเป็นคนเชิญผู้คนจากสำนักยอดกระบี่และสี่สำนักยิ่งใหญ่ให้มาเยี่ยมที่สำนักบรรจบฟ้าของพวกเรา และข้าก็เป็นคนชวนให้นางซึ่งยังเล็กนัก นางเห็นข้าเป็นดังปู่ของนาง ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าได้พานางไปยังสถานที่ที่ที่เตรียมไว้เพื่อให้คนเหล่านั้นได้พบเห็นนาง และในตอนนั้นพวกมันก็ได้ตกตะลึงในความงดงามของนางเช่นเดียวกับข้า แม้ท่านเจ้าสำนักต้องการปกป้องนาง หากแต่จะสู้แรงปรารถนาของสำนักยอดกระบี่และสี่สำนักยิ่งใหญ่ที่ต้องการนางได้อย่างไร รูปวาด10 รูปก็เป็นแผนของข้าที่เตรียมไว้ และในตอนนี้ข้าก็ได้บรรลุแผนนี้แล้ว หากข้ามอบมันให้แก่ปาดกระบี่ได้ มันก็จะยอมขอร้องบิดาของมันช่วยข้าให้ได้รับเศษเสี้ยวแห่งความเป็นเทพมา เพราะบุตรแห่งมันปานกระบี่นั้น มันหลงไหลนางหนูอี้เฟยตั้งแต่แรกเห็นเพียงภาพวาด หากแต่ที่มันไม่ได้ตัวนาง ก็เพราะข้าก็ทำแบบเดียวกันกับมันต่อสี่สำนักยิ่งใหญ่ และข้าปู่ของเจ้าเนี่ยแหละ ที่จะหยิบยื่นนางให้แก่พวกมัน หากพวกมันทำให้ข้าได้เป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่ ได้รับเศษเสี้ยวแห่งความเป็นเทพ <laughs>
กวนหยางฟังคำกล่าวของปู่ของมันกวนเชาเย มันไม่ได้คิดเลยว่าปู่ของมันจะวางแผนซับซ้อนและอดทนมานานปีขนาดนี้ นอกจากนั้นยังไม่ได้มีเพียงหนึ่ง แต่มีถึงสอง สาม สี่ แผนการรองรับไว้
ถ้าเช่นนั้นเรื่องในราชสำนักนั่น องค์ราชินีเป็นสตรีของข้าเอง ข้าส่งนางเข้าสู่วังแห่งนี้ก็เพื่อเป้าหมายนี้ นอกจากนั้นบุตรของนางก็ไม่ใช่สายเลือดของมังกร หากแต่เป็นสายเลือดของข้าเอง มันเป็นบุตรข้า <laughs> ข้ามอบชีวิตใหม่ให้นาง ข้ามอบเกียรติอันไม่มีวันหาได้จากที่ไหนแก่นาง จากนางโลมต่ำต้อย หากแต่วันนี้ข้าได้จับนางแต่งหน้าแต่งตัวใหม่ เป็นบุตรตระกูลขุนนางเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจ หากแต่พวกมันหารู้ไม่ว่าข้าผู้นี้แหละเป็นคนสร้างนางขึ้นมา ราชานั่นช่างโง่งมหลงนางนัก แต่ก็ช่วยไม่ได้ เพราะกำยาหอมที่ข้ามอบให้นาง ก็นับว่าเป็นของล้ำเลิศนัก ไม่แปลกที่ราชาจะลุ่มหลงนาง
กวนเชาเยสาวเท้าก้าวอีกครั้งก่อนพูดต่อ
นอกจากนั้นข้าก็ยังได้ติดต่อกับ1 ใน 3ราชามาร ราชามารอสูรหูอี้เทียน เพราะข้าต้องการโอสถอสูรหลอนของมัน ข้ายอมแลกกับฉบับคัดลอกของเศษเคล็ดวิชาระดับตำนานถ้าทำสำเร็จ นอกจากนั้นข้าก็เอาวิชาระดับสูงของสำนักบรรจบฟ้าแลกเปลี่ยนกับโอสถวิเศษของมันอีกจำนวนหนึ่ง และด้วยเหตุนี้ราชาหน้าโง่นั้นจึงได้ลุ่มหลงนางโลมนั้นอย่างโงหัวไม่ขึ้นยังไงล่ะ ฮ่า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 เพราะนอกจากกำยาหอม มันยังถูกโอสถอสูรหลอนซ้ำไปอีก ทุกคราวที่มันและนางอยู่ด้วยกัน ความสุขเกินจินตนาการก็ทำให้มันไม่อาจจะถอนตัว
เสียงหัวเราะอันน่าเกลียดของกวนเชาเย ดังไปทั่วห้อง หากแต่มันไม่ใช่คนไม่รอบคอบ มันได้ปิดกั้นเสียงภายในห้องไม่ให้ออกไปข้างนอกหมดแล้ว เพียงแต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่รู้เลยและไม่คิดเลย นั่นคือตอนนี้บุรุษผู้ที่นั่งฟังมันเล่าเรื่องราวเดรัจฉานของมันอยู่อย่างตั้งใจ แน่นอนบุรุษผู้นี้ไม่ใช่หลานรักของมัน หากแต่เป็นบุรุษหนุ่มที่แสนลึกลับ และอีกหนึ่งจิตวิญญาณนามเจ้ามารน้อยที่ร่วมฟัง
นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ